ให้ทีมงานมาดูแล้วมันจะติดตรงที่มีท่อตรงเนี้ย
ครับ ครับตรงนี้
เยอะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดทำขึ้นมามันอาจจะไม่สะดวกกับการ service
ครับ
เพิ่มเติมครับ
เขา service เพราะอะไรทำไมถึงจะต้อง service
เอาไว้เผื่อมันตันอะไรเงี้ยแบบต้องตักขึ้นที่เป็นเศษอาหารตันอะไรเงี้ยต้องตักขึ้นที่รู้อะนะครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นระบบถัง SAT ครับพี่
อือฮึ
ถัง SAT เนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้าพี่ใช้งานในห้องน้ำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปฏิกูลอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนของตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการแยกกากแยกน้ำ
อือฮึ
โอ้โหอย่างกับก๋วยเตี๋ยวเลยพี่
<chuckles>
<laughs> ถ้ามันตัน ถ้ามันเกิดจากพวกวัตถุอินทรีย์ เช่นอาหาร ไขมัน เส้นผม พี่สามารถไปซื้อที่ Modern Trade ได้เลย มันจะเป็นผงย่อย พี่เทไปที่ซิงค์ล้างจานก็ได้
อ๋อ
เสร็จพี่เปิดน้ำนะ แล้วพี่ก็ทิ้งไว้ มันก็จะแบบย่อยสลายเป็นน้ำหมดเลย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Perfect Place กรุงเทพกรีฑาพระราม 9 หลังนี้เลยคลิปนี้ไม่ได้มา present ตัวบ้านคุณผู้ชม แต่ว่าจะมาสัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านนะครับ ท่านเจ้าของบ้านหลังนี้นะ มีงานต่อเติมหลังบ้านแบบมินิมอลเล็กๆนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าที่เขาต่อเติมไปแล้วเนี่ย เขาใช้ประโยชน์ได้จริงไหม แล้วก็เขามีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเจ้าของบ้านกันดีกว่า ตามมาได้เลยครับ วันที่เรามาสัมภาษณ์คุณผู้ชมต้องบอกกันเลยว่าเป็นวันคริสต์มาสนะครับ นี่มีการตกแต่งบ้านสวยงามมาก ขออนุญาตท่านเจ้าของบ้านเดินเข้ามาก่อนนะครับ ตามมาได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาพบกับท่านเจ้าของบ้านแล้วนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้เลย อยากให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับพี่ครับ
ชื่อแพนด้าครับผม
พี่แพนด้า
ครับ
นะครับ อันนี้พี่แพนด้านะครับ ต้องบอกให้พี่แพนด้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเขินกล้องมากคุณผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยผมลองคุยกับพี่เขาแล้ว พี่เขาก็พูดไม่เก่งคุณผู้ชม แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อนะ เดี๋ยวจะพาไปดูสำหรับท่านเจ้าของบ้านที่แบบ จริงๆแล้วเนี่ยผมขออนุญาตพูดตรงๆนะทางบริษัทติดต่อกับแฟนของพี่ไว้
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> แล้วทีนี้พอผมมาถึงเนี่ยผมก็รับข้อมูลจากเลขาเนาะว่ามาที่นี่วันเวลานี้ผมก็มาเป๊ะเลย พอจากนั้นเนี่ยคนขับรถผมเข้ามาดีลเสร็จ พี่บอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ผมก็เลยงงว่าเป็นเพราะอะไร
เออครับจริงๆคือติดต่อแฟนไว้ครับ
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้รู้เรื่องด้วยตรงนี้
โอเคครับไม่เป็นไรครับ จริงๆแฟนพี่ต้องเป็นคนสัมภาษณ์แทน
ครับ
โอเค แต่อันนี้เหมือนแฟนส่งตัวแทนมานะครับวันนี้
ครับ
<laughs> โอเคครับ อยากสอบถามพี่นิดนึงครับในงานต่อเติมเนี่ยทำกับเราก็คือหลังบ้านใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับเป็นต่อเติมหลังบ้านครับเป็นส่วนของหลังคาที่ยื่นออกไปครับกับมีผนังระแนงด้วยครับ
ครับผม ผนังระแนงด้วยเป็นในส่วนของหลังบ้าน
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆเนาะ
ใช่ครับ
ครับ ในส่วนของตรงนี้ครับ อยากให้พี่แนะนำนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ตั้งใจจะต่อเติมเอาไว้ทำอะไรครับ
ตรงส่วนหลังบ้านตรงนั้นนะครับก็คือผมต่อเติมเอาไว้เพื่อที่จะทำซักผ้ากับตากผ้าครับเพิ่มเติมครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับผมซึ่งในส่วนของตรงนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่หลังบ้านเลยนะครับเพราะว่าผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับร้อนมากครับหน้าผมสู้แดด <laughs> เต็มๆเลยเดี๋ยวจะพาไปที่หลังบ้านดีกว่าหลังบ้านต้องบอกให้เลยว่าร่มเย็นเป็นสุขมากคือแทบไม่มีแดดเลยแล้วพี่เขาก็ต้องบอกว่าชอบมากๆใช่ไหมฮะเพราะว่า
ใช่ครับ
มันเย็นตลอด
ใช่ครับมันจะเย็นตลอดครับเพราะว่าหลังคาจะมีแผ่นกันความร้อนแล้วก็เรื่องของฝนตกก็จะไม่มีเสียงดังรบกวนนะครับอืมครับ
ครับ ครับ อ๋ออันนี้ใช่แผ่นหลังคาของอะไรครับ
เป็นเมทัลชีทครับ
เมทัลชีท
ครับ
มีฉนวนไหมครับ
มีครับ
เป็นฉนวนอะไรครับพอจำได้ไหมครับ
น่าจะเป็น PU โฟมครับ
โอ้โหเป๊ะมากคุณผู้ชมถูกต้องครับเป็น PU Foam นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพี่เขาเนี่ยมีข้อมูลเหล่านี้มีความรู้มาจากไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่หลังบ้านนะครับตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณหลังบ้านแล้วคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต่อเติมเฉพาะงานหลังคากับระแนงโป่งตรงในส่วนของโซนซักล้างนะแต่ตรงนี้ยังเป็นหญ้าอยู่นะครับแต่จริงๆเนี่ยวันนั้นที่เราคุยกันก็คือ
อ่า
พี่อยากจะต่อเติมเต็มเลย
ใช่ครับคือตอนแรกอะกะว่าจะทำตรงเนี้ยเพิ่มเป็นแบบเป็นครัวนอก
ครับ ครับ
เพิ่มเติมแต่ว่าพอดีให้ทีมงานมาดูแล้วมันจะติดตรงที่มีท่อตรงเนี้ย
ครับ ครับตรงนี้
เยอะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดทำขึ้นมามันอาจจะไม่สะดวกกับการ service
ครับ
เพิ่มเติมครับแต่ว่าก็มีที่คุยกันเมื่อกี้มีคุณวุฒิแนะนำเพิ่มเติมมาแล้วครับ
อืม ครับอ๋อต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมผมจะอธิบายให้ฟังคือท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็พูดไม่ค่อยเก่งผมก็อธิบายไปว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยมีความกังวลใช่ไหมครับว่าถ้าต่อเติมออกมาแล้วเนี่ยจะต้องเทปูนทับปิดฝาดำๆสองฝาเนี่ยปิดไปเลยนะครับซึ่งจะทำให้เขาไม่สามารถ service ได้ไม่สามารถเปิดขึ้นมาได้ถูกต้องไหมครับ
มันจะ service ลำบากครับมันจะเหลือช่องนิดเดียว
service ลำบาก อ๋อเหลือช่องนิดเดียว
ครับ <chuckles>
ครับผมทีนี้ขออนุญาตถามพี่นิดนึงตั้งแต่พี่อยู่มาพี่เคยเปิดขึ้นมา service หรือยังครับ
ยังเลยครับยัง
ยังเลย
ใช่
ครับแล้วพอทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการ service เนี่ยเขา service เพราะอะไรทำไมถึงจะต้อง service หรือ service ตอนไหน
อืม อันนี้มันเป็น บ่อที่มันเอาไว้เผื่อมันตันอะไรเงี้ยแบบต้องตักขึ้นที่เป็นเศษอาหารตันอะไรเงี้ยต้องตักขึ้น
ครับครับ อ๋อครับ
ที่รู้อะนะครับ
ครับ
หรือที่มันเป็นส่วนของห้องน้ำอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีรถมาดูดเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อครับผมอันนี้คุณผู้ชมอันนี้คือผมก็เพิ่งทราบจริงๆว่าพี่อ่ะพี่แพนด้า
<chuckles> ครับ
ก็คือเข้าใจแบบนี้ใช่ไหมฮะคือเข้าใจแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำพี่แพนด้าและคุณผู้ชมไปในตัวเลยนะครับจริงๆอ่ะผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วก็คือในส่วนของตรงนี้ครับเราไม่ต้องใช้รถดูดซ่วมเลย
ใช่
ไม่ต้องใช้เลยครับรถดูดซ่วมเนี่ยต้องบอกว่าถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสัก30ปีที่แล้วเนี่ยผมเคยอยู่บ้านแบบตึกแถวเก่าๆคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าส้วมเนี่ยมันเป็นส้วมซึมอ่ะเป็นส้วมที่แบบไม่ใช่ชักโครกอ่ะนะครับไม่แน่ใจว่าพี่เคยใช้หรือเปล่านะแต่ว่าส้วมแบบนี้ครับเขาจะใช้เป็นคล้ายๆบ่อเกอะ
อืม
ก็คือบ่อเกอะหมายความว่าเขาจะใช้เป็นวงหินซีเมนต์นะครับสวมลงไปแล้วก็ให้สิ่งปฏิกูลเนี่ยถมไว้ในนั้นแล้วก็ค่อยๆซึมลงไปเขาเลยเรียกว่าส้วมซึมทีนี้เมื่อคนใช้เยอะใช้เยอะแล้วเสร็จมันก็เต็มมันซึมไม่ทัน
อืม อ๋อ อา
ก็เลยต้องเรียกรถดูดส้วมเนี่ยมาดูดปูดออกไป
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ย จะเป็นระบบถังแซดครับพี่ถังแซดเนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้าพี่ใช้งานในห้องน้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิ่งปฏิกูลอะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนของตรงนี้เนี่ยเขาจะทำการแยกกากแยกน้ำ
อือฮึ อือฮึ
โอ้โหอย่างกับก๋วยเตี๋ยวเลยพี่
<chuckles>
<laughs> คืออย่างนี้นะครับก็คือเวลาเราลงมาแล้วใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ย
ครับ
เหมือนกับเขาจะมีจุลินทรีย์ครับคอยย่อยสิ่งปฏิกูลของเราอะนะฮะให้เป็นน้ำแล้วจากนั้นเนี่ยพอมันเป็นน้ำเสร็จแล้วเนี่ยครับมันก็จะล้นครับพี่พอมันล้นออกเสร็จเนี่ยมันก็จะมาที่บ่อพัก
อืม อ๋อ อืม
ผมขออนุญาตพาพี่มาใกล้ๆเลย
อ๋อครับ
วันนี้ต้องบอกเลยว่ามาสัมภาษณ์หรือมาแนะนำก็ไม่รู้แต่ว่าด้วยความจริงใจก็คือพี่เขามีความกังวลแล้วก็พี่เขาก็เลยต่อเติมแค่นี้เนาะ
อ๋อครับ ใช่ครับ
จริงๆอะผมจะได้งานถึงนี่เลยนะแต่ต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าพี่เขากังวลวันนี้คุณผู้ชมจะได้หายกังวลกันผมไม่ขออนุญาตเปิดแล้วกันคุณผู้ชมถ้าเปิดเสร็จน่าจะอ้วกแตกกันทั้งสองท่านนะฮะ
<chuckles> อาครับ <chuckles>
<laughs> ขอโทษจริงๆครับพี่คือเราพูดตามตรงแต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยระบบของการระบายน้ำของตรงนี้ครับพี่เวลาเขาใช้งานเสร็จแล้วเขาแยกกากแยกน้ำใช่ไหมพี่จากนั้นเนี่ยพอเขาย่อยเสร็จน้ำก็จะล้นพอล้นเสร็จมันจะมาลงบ่อพักตรงนี้ครับตรงนี้คือบ่อซีเมนต์ตรงเนี้ยถ้าบ่อตรงนี้ที่ใกล้ตรงนี้อาจจะมีกลิ่นนิดนึงเพราะว่ามันใกล้กันท่อมันใกล้กันแต่พอมันไกลๆแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีละนะครับซึ่งเวลาน้ำล้นเนี่ยเขาก็จะล้นไปที่บ่อพักหรือที่บ่อใยหิน
อืม อ๋อ อืม อ๋อ
บ่อใยหินของพี่ตรงนี้เป็นท่อใยหินใช่ไหม บ่อใยหินมันก็จะพาน้ำแบบพี่วิ่งไปถึงตรงนู้นเลยถึงนี่เลย
อ๋อ
นี่เลย
ครับ
เสร็จวิ่งตรงนี้เสร็จวิ่งไปที่หน้าบ้านครับพี่วิ่งไปที่หน้าบ้านอ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ไปลงบ่อพักหน้าบ้านพี่เคยเห็นท่อน้ำหน้าบ้านไหม
อาครับเคยเห็น
ที่เป็นท่อน้ำทิ้งใหญ่ๆอ่ะ
อาใช่
นั่นแหละบ้านพี่ก็จะออกไปที่หน้าบ้าน
อ๋อครับ
พอออกไปที่หน้าบ้านเสร็จท่อเนี้ย จะไม่ได้ออกสู่สาธารณะเลยนะ
อืม
จะไปที่บ่อพักของโครงการหรือที่เรียกว่าบ่อบำบัดของโครงการ
อ๋อ
พี่รู้ไหมว่าหมู่บ้านมีบ่อบำบัดของโครงการทราบไหมฮะ
อะ อันนี้ไม่ทราบจริง
ไม่ทราบใช่ไหมฮะแสดงว่ายังไม่เป็นนิติบุคคล
ใช่ ใช่ครับยัง
นี่ผมให้ความรู้อีกอันนึง ก่อนที่พี่จะรับมอบนิติบุคคลเนี่ยก็คือมาบริหารจัดการกันเองเนี่ยอันนี้คือหมู่บ้าน property เนาะ
Perfect Property ครับ
แสดงว่าเป็นของ property perfect
ครับ
สมมุติว่าถ้าพี่จะรับกับ property perfect มาบริหารกันในหมู่บ้านนะที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยพี่จะต้องไปตรวจบ่อพักก่อนบ่อพักบ่อบำบัดเนี่ยว่าใช้งานได้จริงไหมถ้ามันใช้งานไม่ได้จริงนะถ้าบ่อเนี้ยมันระบายออกไปสู่สาธารณะแล้วเนี่ยชาวบ้านรอบหมู่บ้านเนี่ยรอบหมู่บ้านหรือใกล้เคียงเนี่ยที่ออกจากรั้วหมู่บ้านไปเนี่ยถ้าเขาได้รับความเดือดร้อนเขาจะมาร้องเรียนว่าบ่อบำบัดเนี่ยใช้งานไม่ได้จริงค่าซ่อมแพงมากพี่แล้วคนที่จะต้องจ่ายตังค์ก็คือคนในหมู่บ้านนี่แหละดังนั้นตรวจให้ดีก่อน
อืม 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 อ๋อ ครับผม
โอเคทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมเอาแบบสั้นๆง่ายๆนะสมมุติว่าอึมาเสร็จ <laughs> ขอโทษ <laughs> ผมก็บ้านไปนะครับเข้าห้องน้ำเสร็จนี่มาลงนี่บ่อถังแซดคุณผู้ชมลงถังแซดเสร็จถังแซดล้นมาลงที่บ่อพักบ่อพัก ไหลไปที่หน้าบ้านหน้าบ้านไหลไปที่บ่อบำบัดของโครงการจบเลยครับแต่ตรงนี้เนี่ย
อืม
อย่างบ้านผมเนี่ยใช้มาเนี่ยผมอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะประมาณสักโอ้โหน่าจะเกือบ10 ปีแล้วซื้อมามีทั้งหมู่บ้านพฤกษามีทั้งหมู่บ้านอะไรพวกนี้นะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเพราะว่าผมก็ซื้อของเขาเหมือนกันผมไม่เคยเปิด
ครับ
service เลย
อ๋อครับ
ผมไม่เคยเปิดเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเปิดอะพี่โหกลิ่นแรงมากเลยนะแล้วก็ต้องบอกว่าเอาอะไรนะตักออกใช่ไหมเขาบอกต้องตักออกใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่
เซลล์ขายใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องตักต้องตักไม่มีใครตักผมก็ไม่ตักคุณผู้ชมมันไม่น่าตักอะนะฮะดังนั้นเนี่ยปัจจุบันนะฮะผมแนะนำแล้วกันถ้ามันตันถ้ามันเกิดจากพวกวัตถุอินทรีย์เช่นอาหารไขมันเส้นผมพี่สามารถไปซื้อที่ Modern Trade ได้เลยมันจะเป็นผงย่อยพี่เทไปที่ซิงค์ล้างจานก็ได้
อ๋อ
เสร็จพี่เปิดน้ำนะแล้วพี่ก็ทิ้งไว้มันก็จะแบบย่อยสลายเป็นน้ำหมดเลย
อืมครับ
แต่ก่อนเนี่ยผมซื้อมาจากจีนเอามาให้ลูกค้าแต่เดี๋ยวนี้มีขายที่ไทยแล้ว
<chuckles> อ๋ออ๋อครับ
สบาย ครับตาม Modern Trade ทั่วไป Home Pro ไทยวัสดุ
อ๋อ
Global มีหมดเลย
อ๋อได้ครับ
นะครับนี่ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ด้วยนะ
โอเค
<laughs> เรามาดูงานของพี่กันดีกว่า
<chuckles> อาครับผม
นี่ครับพี่แพนด้าเริ่ม relax แล้วเนาะ
<chuckles> ครับ
<laughs> ขออนุญาตถามนิดนึงครับตรงนี้ผมถอดรองเท้าดีกว่าไหนๆขึ้นไปโซนกลางบ้านพี่นะขออนุญาตถอดรองเท้า
ครับ ได้ครับ
ตรงนี้เป็นในส่วนที่เราต่อเติมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับต่อเติมครับก็จะเป็นส่วนของหลังคา
ครับ
แล้วก็ฝ้าระแนงข้างๆครับ
เป็นฝ้าระแนงโป่งข้างๆเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่ด้านในหน่อยโอ้โหอากาศดีมากเลย
ครับ ใช่ครับก็คือถ้าเป็นโซนตรงนี้จะเย็นทั้งวันเลยนะครับจะไม่รู้สึกร้อนทำอะไรก็ได้ตรงนี้
ครับ เย็นทั้งวันเลย โอ้
ครับ
แสดงว่าหลังบ้านพี่หันทิศเหนือหน้าบ้านทิศใต้ใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles>
นี่เป็นไงผมไม่ได้มาก่อนนะผมไม่ได้เป็นซินแสนะแต่ผมรู้ครับฤดูหนาวเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะหน้าบ้านทิศเหนือเนี่ยจะไม่โดนแดดเลยคุณผู้ชมโดนแดดน้อยมากๆครับแล้วก็ลมเย็นทั้งวันเลยถ้าเป็นทิศเหนือนะไม่ว่าจะหลังบ้านหรือหน้าบ้านหันไปทิศไหนเนี่ยจะเย็นตลอดดังนั้นให้เป็นความรู้อีกอันหนึ่ง
อืม
หน้าบ้านพี่หันทิศใต้ใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles>
แดดเต็มเลยเนาะเมื่อกี้
ใช่แดดหนักครับ
แดดหนักนะครับก็แล้วแต่ความชอบเนาะคนจีนเนี่ยเขาชอบหน้าบ้านหันทิศใต้นะครับเพราะว่าเขาชอบแดดอย่างคนจีนน่าจะผมเดานะพี่นะ
ครับ <chuckles>
เขาน่าจะอยู่เมืองหนาวเนาะเขาก็เลยชอบแดดมากกว่านะครับโอเคทีนี้มางานของพี่ดีกว่าตรงนี้เป็นงานหลังคาเมทัลชีท PU โฟม
อ๋อครับ ครับผม ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็มีระแนงโป่งตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วฟังก์ชันแค่นี้ที่พี่ต่อเติมเนี่ยต้องบอกให้เลยนะทำแค่นี้ไม่ถึงแสนหรอก
ใช่ครับไม่จำราคาไม่ได้หลักหมื่นครับหลักหมื่น
หลักหมื่นราคาไม่สูงอะไรมากมายคุณผู้ชม แต่ตรงนี้ฟังก์ชันการใช้งานของพี่เขาเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มจริงๆนะครับเดี๋ยวให้พี่แนะนำหน่อยตรงนี้เป็นโซนของอะไรครับ
ครับ ก็จะเป็นใส่ซักล้างนะครับแล้วก็มีตากผ้า
ครับ ตากผ้าตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีปลูกต้นไม้เล็กน้อย
ปลูกต้นไม้ด้วย
<chuckles> ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่ามุมนี้ก็คือใช้เครื่องซักผ้าซักอบเลย
ซักอย่างเดียวครับ
ซักอย่างเดียวไม่มีอบ
ครับ
ก็เอามาตากตรงนี้
ใช่แต่เพราะว่าลมมันโฟลว์เข้าด้านข้างอย่างเงี้ยมันก็เลย
อ๋อ ครับแห้งไว
แห้งแห้งไวครับ
เราไม่ต้องไปให้แดดเลียเสื้อผ้าให้หมองด้วยเนาะ
ใช่ครับครับ
อากาศโฟลว์นะครับนี่คือหลังบ้านคุณผู้ชมหลังบ้านที่ผมบอกว่าต้องทำระแนงโปร่งเปิดโล่งนี่แหละที่เขาทำกันนะฮะซักเสร็จตากเลย
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์เนาะ
ใช่ครับอันนี้มีอยู่แล้วครับ
อันนี้เอาไว้ มีอยู่แล้วเนาะเอาไว้ซักมือซักอะไรพวกนี้ได้เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ด้านหลังนี้ก็คือตากเลย นี่แหละโซนซักล้างของแท้ อันนี้ปลูกต้นไม้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับนิดหน่อยครับ
อันนี้พี่ปลูกเอง
ใช่ครับใช่
โอ้ดีครับดีครับสวยงามมากเลย โอเค วันนี้ท่านเจ้าของบ้านไม่รู้มาสัมภาษณ์ใครกันแน่นะฮะ
<chuckles>
<laughs> มีอะไรอยากจะ ผมอยากจะถามพี่นิดนึงแล้วกันนะเมื่อกี้ก็แนะนำไปเยอะ
ครับผม
อยากจะถามนิดนึงคุณผู้ชม ในส่วนนี้เนี่ยผมถามไปแล้วหลายท่าน ถามพี่แพนด้าด้วย
ครับผม
ติดต่อรู้จักเราได้ยังไงครับ
อ๋อก็ตอนแรกอะก็คือจะไม่รู้จักว่าจะติดต่อช่างต่อเติมยังไงแต่ว่า
ครับ
พอแฟนได้ไปดูยูทูบ
ครับ
แล้วก็ search ๆจะขึ้นของส.แสงทองขึ้นมาเป็น
ครับ ครับ
เบอร์แรกๆเลยก็จะไปดูรีวิวต่างๆมันก็เลยสร้างความน่าเชื่อถือว่าเออ
ครับ ครับ อะฮะ
มีลูกค้าเนี่ยสนใจหลายเจ้าแล้วก็ทำให้เห็นว่ามันเป็นยังไงเงี้ยก็เลยติดต่อไป
ครับ ครับ
แล้วพอดีลงานกันด้วยจริงๆก็คือ ทำงานได้ดีครับ ไม่มีเก็บงานให้ผมต้องมาเก็บเลยนะครับก็คือ
เออ
ทำ ไม่ใช้เวลาไม่นานครับงานโอเคครับผม
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับ ทีแรกอะแอบถามนอกรอบก่อนนะ ที่จริงพี่เขาอะเขินไม่อยากให้สัมภาษณ์ ตอนที่ดูคลิปอะครับ ตอนที่ดูคลิปคือแฟนพี่เห็นก่อน
ครับ ใช่ครับแฟนเป็นคนดูครับ <chuckles>
แล้วก็ส่งให้พี่ดู
ใช่ครับผม <chuckles>
โอเค แล้วตอนนั้นอยากดูไหมครับ
จริงๆตอนนั้นก็จะดูหลายๆที่นะครับดูผ่านเว็บด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าผ่านเว็บอะมันจะเป็นข้อมูลประมาณที่มันเป็นเขียน
<laughs> อ๋อ
story เสียมากกว่าแต่พอมันเป็นยูทูบอะมันจะได้เห็นเป็นวิดีโอแล้วเป็นภาพจะรู้สึกดีๆกว่าครับอืม
อืม ครับ อืม เข้าถึงพี่ได้มากกว่าแสดงว่าผม
ใช่ๆจะดูเห็นผลงานได้แบบชัดเจนมากกว่า
ครับ อืม
แทนที่จะเป็นแบบเป็นภาพแล้วก็เป็นคำบรรยายประกอบอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
คืออันนี้แบบแสดงว่าผมเข้าถึงพี่ได้มากกว่า
ใช่ๆ
มากกว่าการที่พิมพ์แล้วก็แปะรูปลงไป
ใช่ครับ
อ๋อครับ คุณผู้ชมต้องขอเกริ่นแบบนี้ก่อน พี่แพนด้าเนี่ยผมขออนุญาตบอกอาชีพได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
ครับ พี่แพนด้าเป็นโปรแกรมเมอร์คุณผู้ชมนะฮะ ดูจากลุคดูจากสไตล์แล้วแน่นอนเลยผมเชื่อเป็นโปรแกรมเมอร์จริงๆนะครับ
ครับ <chuckles>
ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ครับ ในที่ว่าเราเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย เวลาพี่ search เนี่ยของส.แสงทองก็จะขึ้นอันดับแรกๆเลยไหมฮะ
ใช่ครับเป็น
มันเป็นเพราะเหตุผลอะไรพี่พอทราบไหมฮะ
ผมว่าน่าจะด้วยเรื่องของการ search ใน ยูทูบน่าจะมียอดวิวคนติดตามอะไรเงี้ยความน่าเชื่อถือมันก็จะขึ้นมาเป็น
ครับ อ๋อ
แรกๆครับ
ก็เป็นส่วนที่การันตีเลยว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
ไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาไม่ต้องอะไรเลย คือมันเป็นออร์แกนิกใช่ไหมครับ ที่เขาเรียกกัน
ครับ <chuckles>
<laughs> ครับเยอะครับ โอเค เกรงใจจริงๆครับพี่ทีนี้สุดท้ายแล้วตัดบทกันเลยคุณผู้ชม
อะฮะ
<laughs> จบกันดีกว่า ฝากนิดนึงคุณผู้ชม
ครับผม
ฝาก ผมอยากให้พี่แพนด้าฝากให้กับคุณผู้ชมหน่อยว่าใครที่ยังลังเลอยู่ยังไม่ได้ตกลงทำหรือยังไม่ได้เลือกส.แสงทองเนี่ย
อ๋อ
อยากให้ฝากความมั่นใจนิดนึงครับ
ได้ครับก็คือความมั่นใจนะครับทุกคนไปดูได้ในยูทูบเลยเพราะว่าจะมีผลงานที่
ครับ
เลือกมีให้เลือกหลายแบบหลายโครงการลองดูนะครับ
ครับ ครับ
แล้วคุณจะมั่นใจในส.แสงทองครับ
โอ้โห
<chuckles>
จบดีมากเลยครับ จบดีมาก
ครับผม
จริงๆอะผมอะกระตุ้นให้พี่เขา relax เฉยๆแหละเพราะว่าจริงๆพี่เขาจะเกรงมากเลยตอนแรกที่แบบพบกันครั้งแรกเนาะ first impression
ครับ ใช่ครับ <chuckles>
พี่จะแบบเกรงมากนี่ผมก็พยายาม acting ให้หน่อย โอเคคุณผู้ชม วันนี้เป็นการถ่ายคลิปที่ real ๆนะ ออกมาจากใจแล้วกันนะครับจริงๆการที่จะเอาเนื้อหาให้คนคนหนึ่งเนี่ยมาพูดตามเนื้อหาต้องเป๊ะต้องมีสคริปต์เนี่ยผมว่าไม่ได้ออกจากความจริงใจเลย อันนี้ inner ล้วนๆนะครับ
ครับผม <chuckles>
<laughs> โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมมีของขวัญมาให้นะครับ เป็นสวัสดีปีใหม่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ได้ครับ
อันนี้นะครับเป็น
ครับ
ของเล็กๆน้อยๆนะครับ จากเรานะ
ครับขอบคุณครับ <chuckles>
ขอบคุณพี่มากๆ เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ <chuckles>
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ
<chuckles> สวัสดีครับผม <chuckles>